คุณผู้ชม เมื่อคืนนี้เล่น TikTok ไม่ได้เล่นหรอกหาข่าวแล้วก็ดูไปเรื่อยนะฮะอยู่ๆไปสะดุดหูเพลงเพลงหนึ่ง
อืม
เราก็บอกเอ๊ะใครแต่งนะเนี่ย
เออ
คุณผู้ชมฮะยังไม่บอกชื่อเพลงแล้วกันหรือบอกเลยชื่อเพลงของเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเขาชื่อเพลงว่าเรื่องฉาวกับสาว 17คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยฟังมั้งลองฟังซะหน่อยไหมไม่เป็นไรทีมงานเปิดแบบเต็มๆเลยแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกโอ้โหพี่แต่งได้ยังไงอ่ะมันเข้ากับสถานการณ์เหลือเกิน
อืม
ต้องใช้คำว่าผับยับลับ
อืม
ไม่เดโมนะครับเอาคำแบบนี้มาเชื่อมฟังเพลงฮะ
ค่ะ
ร้านก็ไม่ได้ติดต่อกันก็คือ
เจอเธอในผับผมอยากจะ เลยแคท แต่พอรู้ว่าเธอ17ผมไม่ทันเสร็จเพราะผมเมาหลับ เธอคิดยังไงถ่ายรูปผมไว้กับโทรศัพท์เธอเอารูปถ่ายตอนที่ผมหลับไปแจ้งความจับอนาจาร ไม่ได้โม้นะครับนักมวยระดับเงินล้าน มีชื่อเสียงประดับวงการไม่ได้โม้นะท่านไม่ได้โม้นะครับ ชกมวยหลายปีชนะทุกทีไม่เคยถูกนับแต่ว่าคืนนั้นไม่น่าหลับ นักชกระดับ โอลิมปิก ผมไม่ได้โม้เป็นข่าวใหญ่โตแล้วครับไม่ได้ข่มขืนไม่ได้บังคับมีบ้างกอดจับแบบโรแมนติก นักมวยทีมชาติต้องมาพลาดเพราะสาวลุกลิกนักชกเหรียญทองแชมป์โอลิมปิกถูกน็อกจนพลิกเพราะสาว17
คุณผู้ชมครับล่าสุดโอ้โหเขียนได้ยังไงอ่ะเนี่ยประโยคนี้อ่ะลองดูเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยดินี่
ผมไม่ทันเสร็จเพราะผมเมาหลับ
เมาลับ คุณผู้ชมฮะล่าสุดเปิดคอไว้ก็ได้เราไปเจอกับพี่ปิยศักดิ์เป็นคนที่เขียนเพลงนี้ขึ้นมาพี่ปิยศักดิ์นวลจริงเป็นนายหนังตะลุงคณะหนังศักดิ์เสรีศิลป์คนที่ตอนนี้ TikTok กำลังแชร์กันให้วุ่นไปหมด เจ้าตัวเองวันนี้ก็เปิดใจกับเราบอกว่าเอาจริงนะผมเนี่ยนั่งดูข่าวคุณสมรัก
ค่ะ
แล้วพอดูเสร็จ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะแต่งเพลงหรอกอยู่ๆขณะที่กำลังเห็นบอกว่ากำลังจะขึ้นรถไปกับเมียมั้งระหว่างทางนึกประโยคได้เรื่องเช้ากับสาว17ตัวเองก็เลยจด
อืม
short note และหลังจากนั้นก็เริ่มเขียนเขาก็จะมีนี่ใบกระดาษด้วยนะฮะ ใบกระดาษที่เขาเขียนเพลงนี้เขาก็ไม่นึกว่าโอ้โหตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะแชร์เพลงเขาให้ว่อนไปหมดเลยซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมันก็มีคนวิจารณ์ผมนะ
อืม ค่ะ
บอกประมาณว่าโหพี่เขียนแบบนี้ได้ไงอ่ะสมรักเขากำลังเจอมรสุมใช่ไหม
อืม
แต่เจ้าตัวบอกเฮ้ยผมเขียนเพลงผมให้มันเข้ากับสถานการณ์และเจ้าตัวเองก็ยอมรับเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผมเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการแต่งเพลงตามกระแส มีการถ่ายทอดผ่าน MV ผ่านหนังตะลุงในทุกๆเพลงเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านของทางใต้คือทางขวามือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ music ที่พี่เขาทำนะฮะเป็นคนในโลกออนไลน์ทำขึ้นแต่เอาเพลงพี่เขาเนี่ยมาประกอบส่วน music จริงๆของเขานี่จะเป็นขวามืออันนี้เปลี่ยนภาพให้แล้วอันนี้แหละฮะเขาเอาเพลงที่เขาแต่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็คือเรื่องเช้ากับสาว 17 แล้วก็ใส่หนังตะลุงนี่
สาวสาว 17
เขาก็เลยบอกคนก็เลยบอกโหฮิตมาก
ค่ะ
ลองฟังการสัมภาษณ์ของเขาหน่อยนะฮะ
เจอเธอในผับผมอยากใจ ให้แคท แต่พอรู้ว่าเธอ17ผมเลยไม่เสร็จเพราะผมหลับ เธอ
วันนั้นก็พอตื่นมา กลางวันก็ เห็นข่าวทั้งวันเลย
ครับ
พอช่วงค่ำก็ กำลังจะขับรถไปทำธุระแล้วก็ คิดพล็อตเพลงได้ท่อนแรกตอนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ อ่าแล้วคิด
แล้วก็คิดได้ตอนนั้นแล้วก็ จอดรถพิมพ์คำแรกไว้ก่อน
พี่พอเล่าไปก่อน
keyword ตอนนั้นคืออยากจะเขียนเรื่องราวของข่าวเหตุการณ์ตอนนั้น
อืม
ของสมรักคำสิงห์
สอนรักคำสิง
ท่อนแรกเลยก็เจอเธอในผับ คือเจอกับผู้หญิงอายุ17ตอนอยู่ในผับ
อ่า อยู่ในผับอืม แล้วจากนั้นคือเราก็มาต่ออีกใช่ไหมพี่
มาต่อคืนนั้น
ใช้เวลา
ที่บ้านใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงแล้วก็คือทำนอง ดนตรีมันจะมีอยู่แล้ว
อืม
ผมจะให้น้องๆทำไว้ก่อนไงแล้วก็ อยากใส่เพลงแล้วก็ใส่ทีหลังได้ เพราะว่าปกติที่ทำเพลงก็คือ จะเขียนเพลงตามกระแสข่าว
อืม
เกือบทุกข่าวที่ดังๆที่เป็นกระแสของประเทศไทยครับ
ครับที่
เสร็จตอนตี 4แล้วก็พี่ทำเพลงเสร็จแล้วก็อัด มิวสิกวิดีโอ ลงตอน6 โมงเช้า
เราทำมิวสิกวิดีโอเองด้วย
ของวันที่ 12ทำเอง
คุณผู้ชมฮะใช้เวลาเขียนแป๊บเดียว
ค่ะไม่ถึงชั่วโมง
ไหนลองฟังเสียงเขาร้องสดๆให้ฟังหน่อยสิไหนลองเปิดขึ้นมาดิตอนเขาร้องสดๆเลย
ในผับผมอยากใจ ให้แคท แต่พอรู้ว่าเธอ17ผมเลยไม่เสร็จเพราะผมหลับ เธอคิดยังไงถ่ายรูปผมไว้กับโทรศัพท์เธอเอารูปถ่ายตอนที่ผมหลับไปแจ้งความจับอนาจาร ไม่ได้โม้นะครับนักมวยระดับเงินล้านมีชื่อเสียงประดับวงการไม่ได้โม้นะท่านไม่ได้โม้นะครับ ชกมวยหลายปีชนะทุกทีไม่เคยถูกนับแต่ว่าคืนนั้นไม่น่าหลับ นักชกระดับโอลิมปิก ผมไม่ได้โม้เป็นข่าวใหญ่โตแล้วครับไม่ได้ข่มขืนไม่ได้บังคับมีบ้างกอดจับแบบโรแมนติก นักมวยทีมชาติต้องมาพลาดเพราะสาวลุกลิก นักชกเหรียญทองแชมป์โอลิมปิกถูกนกจนพลิกเพราะสาว 17
นี่ <laughs> คุณผู้ชมฮะเอ้าใช้ภาษาได้เขาเรียกอะไรสละสลวย